ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาบอก trick วิธีการแบบเออทำ rich menu นะคะ ครั้งนี้จะมาช่วยกันออกแบบ Line My Shop ของเรานะคะ ก็คือ rich menu นั่นเองทุกคนว่าเออขั้นตอนแรกเราจะออกแบบยังไง เราจะออกแบบช่องแบบไหนนะคะ ทุกคนจะมาแชร์ trick เล็กๆ น้อยๆเผื่อเพื่อนๆนะคะ อยากเอาไปเป็นแนวทางนะคะ ทุกคนไปดูกันเลยจ้า
มาค่ะทุกคนเราจะเข้าไปที่ ไลน์ แอดนะจ๊ะทุกคนตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปที่ Rich Menu นะจ๊ะทุกคน อันนี้เราก็กดที่สร้างใหม่นะจ๊ะ ใครใครคิดว่าไปเร็วไปเราก็สามารถไปทีละนิดทีละหน่อยนะทุกคนก็สามารถกอกลับกอไปได้นะจ๊ะ แล้วก็ไปเลือก template ใหม่นะจ๊ะ อันนี้ก็คือเป็น template อันเล็กกับอันใหญ่ เพิ่งจะใช้อันเล็กให้ดูก่อนนะจ๊ะทุกคนจ้าสมมุติฐานอ่าสมมุติเราใช้อันนี้ปุ๊บเราก็แคปตัวนี้ไว้ได้เลยนะจ๊ะทุกคนตื้อดึง พอเสร็จแล้วปั๊บเราก็กดไปที่ ไอบิสเพนท์ นะจ๊ะทุกคนจ้ากดเลือกเพิ่มเมนูใหม่แล้วก็กดไปที่โปสการ์ดนะคะ แล้วก็เพิ่มเป็นแนวนอนนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ไปที่เพิ่มรูปภาพด้านล่างนะจ๊ะ มันก็จะเพิ่ม layer อัตโนมัตินะ นี่ก็ขยายใหญ่ไปเลย แล้วก็ดูให้ดีๆนะจ๊ะทุกคน อ่า อันนี้สมมติว่าได้แล้ว สมมุติว่าได้แล้ว ลืมเพิ่ม layer อ่ะ เพิ่ม layer ก่อน เพิ่ม layer นะคะทุกคน ก่อนจะทำเมนูใหม่ต่างๆ ให้เพิ่ม layer ก่อนตลอดนะคะ อ่า นี่พึ่งก็ขีด ขีดไปเลยจ้า นี่ เดี๋ยวเราก็ต้องไปตัดออกอีกทีนะคะทุกคน เสร็จแล้วให้เราปิด layer รูปต้นฉบับนะคะทุกคน แล้วก็วาดรูปได้เลย สมมุติอันนี้จะเขียนเป็นยินดีต้อนรับนะคะทุกคน พึ่งก็เพิ่มเมนูใหม่ เพิ่ม layer ใหม่ แล้วก็กดตรงนี้ตัดออกนะคะ ให้อยู่ใน layer อันนี้ แล้วก็ไปใส่ใบไม้ใบหญ้าหน่อยสีเขียว อันนี้ออกแบบเองกันได้เลยนะคะทุกคน ไม่ต้องตามพึ่งก็ได้นะ พึ่งแบบทำให้ดูนะคะ แล้วก็เพิ่ม layer อีกนะคะทุกคน ไปใส่จากหญ้าเขียวๆอย่างเงี้ย ทุกคนเราก็อ่าใส่แบบเป็นสีน้ำตาลสีเขียวอะไรประปรายนะคะทุกคน นี่ เราก็สามารถวาดไปได้เลยแล้วแต่จินตนาการแต่ละคนนะคะ พึ่งก็งูงูปลาปลาไม่ได้สวยอะไรนะอาสมมุติอันนี้หญ้าไม้ใบอ่อนหญ้าแก่อะไรก็วาดไป นี่นะจ๊ะ ลองวาดกันได้เลยนะคะ อันนี้เพิ่งมา simple ให้ดูเด้อ ทุกคนก็สามารถออกแบบเองได้เลย หรือใครจะชอบแบบแนวทางการก็ทางการไปเลยนะจ๊ะ ก็ใครชอบแบบไหนก็ลองออกแบบแบบนั้นนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็เพิ่ม layer ใหม่เป็น เป็นตัวอักษร แล้วก็กดคำว่า ยินดีต้อนรับนะคะทุกคนนี่ หรือว่าจะเป็น Welcome ก็ได้นะคะทุกคน อ่า Welcome ก็จะดูเก๋ไปอีกแบบ หาสีฟอนต์ที่มันเข้มๆหน่อยนะคะทุกคน มันจะได้ดูแบบ ใหญ่ๆไปเลย Welcome นะคะทุกคน ให้ทุกคนรู้ไว้เลยว่า Welcome นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อ ไอ จี เราไปนิดนึงให้ทุกคนรู้นะคะ อ่า ของพึ่งเป็น Honey Store นะคะทุกคน พึ่งก็จะใส่อย่างนี้เลย Welcome แล้วก็ ไอ จี Honey Store นะคะ อ่า นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็คือเราจะออกแบบ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ สามารถตกแต่งเองได้เลยนะคะ ไม่มีขีดจำกัดเนาะ อย่ามองว่าเออศิลปะเป็นอะไรที่แบบ เออมันจะต้องสวยก็จริง แต่บางทีเราก็ไม่ต้องซีเรียสเกินไปนะคะทุกคน บางคนเพิ่งหัดวาดใหม่ๆก็ฉันวาดไม่เป็น ฉันไม่ได้ ฉันอะไรเงี้ย ลองแต่งไปเรื่อยๆเลยทุกคน มันจะ มันจะแบบง่ายเองตามอัตโนมัติ ตอน ตอนพูดมันก็ง่ายจริงๆ อย่างที่พึ่งบอก แต่พอเราหัดฝึกฝนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะเก่งเองนะจ๊ะ พึ่งเองก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะ ทุกคน พึ่งก็มาบอกทริคเท่าที่พึ่งบอกได้นะจ๊ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ไม่ตรงก็ลบออกได้นะจ๊ะทุกคน ไม่ตรงก็กดไปที่ยางลบนะคะ แล้วก็ค่อยๆลบออก อ่า ค่อยๆไล่ลบอย่างนี้ อ่า นี่ก็จะดูแปลกตาไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ Welcome แล้วก็ใส่ ไอ จี เรา หรือใครจะใส่เป็นรูปตะกร้าอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็บันทึกเป็น พี เอ็น จี นะคะ อันนี้ก็คือเป็นอันเสร็จสรรพ พอเราจะไปใส่ใช่ไหมทุกคน เราก็อัปโหลดรูปพื้นหลัง ทุกคนไปที่หน้ารูปตัวเองนะจ๊ะ กดแก้ไข แล้วก็กดหมุนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อน ลืมมาบอกให้หมุนนะ แล้วก็กดไปที่นี่เลยนะคะ หน้า ไลน์ แอดของเราเหมือนเดิม แล้วก็กดตัวนี้ ตึ๊บ เสร็จแล้วเราก็นี่ขยาย เอ้ย ลดลงให้มันแบบตรงกับที่เราขีดเส้นไว้เห็นไหมทุกคน มันอาจจะแบบมีนิดๆหน่อยๆที่มันไม่ตรงบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไร เพิ่งบอกแล้วว่าให้เผื่อไว้ เราก็จะได้ template ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเห็นไหม แล้วเราก็ ต่อไปคลิกต่อไปอันนี้ก็คือเลือกประเภทได้เลยทุกคน ใครจะใส่เป็นข้อความหรือจะใส่เป็นลิงก์ ถ้าเป็นลิงก์หรือว่าลิงก์ ไอ จี ลิงก์ ไลน์ My Shop นะคะทุกคน เราก็ไปก๊อปที่ลิงก์ ไลน์ My Shop ของเรานะคะ อันนี้ไปก๊อปที่ลิงก์ ไลน์ My Shop แล้วก็กดไปที่ ไลน์ My Shop ได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ ไปกดอันนี้เลยจ้า เสร็จแล้วทุกคนคัดลอกลิงก์ตรงนี้ของ ไลน์ My Shop ของเรานะคะ เข้าไปที่ใส่ลิงก์นะคะทุกคน ตึ๊ด แล้วเราก็พิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าเข้ามาที่หน้า ไลน์ แอดของเราอ่ะทุกคน ตรงนี้ลูกค้าก็สามารถกดที่หน้า ไลน์ แอดของเรา ตึ๊ดึง มันก็จะไปเด้งที่หน้า ไลน์ My Shop นะคะทุกคน ไลน์ My Shop อันนี้ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นรายการสินค้าที่เราตั้งไว้แบบนี้ทั้งหมดเลย ให้ลูกค้าช้อปปิ้งกันได้สบายๆเลยนะคะทุกคน เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเพิ่งมาลอง test ให้ดูนะคะว่าเออวิธีการออกแบบจะเป็นประมาณนี้นะคะ
เป็นไงบ้างทุกคน คือมันทำง่ายมาก เพิ่งอยากจะบอกว่ามันทำไม่ยากเลย ใครที่มีโทรศัพท์ตอนนี้ก็ทำ Rich Menu เองได้แล้วนะจ๊ะทุกคน สามารถทำในโทรศัพท์กันได้เองง่ายๆเลยนะจ๊ะ บอกเลยว่าง่ายนิดเดียวทุกคนแค่เรามีโทรศัพท์มีโหลดแอปพลิเคชันมาแค่นี้เราก็ทำได้แล้วนะคะทุกคนคะ ขั้นตอนแรกใครที่ยังทำไม่สวยลองฝึกแต่งลองฝึกทำเรื่อยๆนะคะทุกคน พึ่งเองก็ยังทำไม่สวยเหมือนกัน ลองทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวพัฒนาฝีมือก็เก่งขึ้นเองได้นะจ๊ะทุกคน แล้วก็อยากใครอยากจะแบบว่าคอมเมนต์อะไรใครอยากจะแบบว่าเอ่อให้ช่วยแชร์ทริคอะไรสามารถบอกพึ่งได้เลยนะ เดี๋ยวพึ่งมาอ่านทุกคอมเมนต์เลยทุกคน แล้วก็อยากจะบอกว่า แค่นี้แหละ <laughs> แค่นี้แหละ ไปแล้ว บ๊ายบาย